เกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงนั้นแสนจะลำบากหากทำ
ให้เมย์เนี่ยนะคะอางามไปเจรจากับเพรียว
ต้องเป็นแกเท่านั้นเลย เป็นพ่อเหรอไม่ได้เลยแกจำไม่ได้เหรอ ขืนพ่อเข้าไปเนี่ยไอ้เพรียวไม่ได้ถอนงอกพ่อแน่เลย พ่อเคยไปแย่งไอ้ยายเต็มมาจากมันไง พ่อขายขี้หน้ามันแย่
นายเองก็มีชนักติดหลังเหมือนกัน ตอนนั้นก็ไปบีบเปรียวจนเขาต้องออกจากงาน แล้วตอนนี้ถึงคราวที่ลูกหลานเราทำผิดยิ่งกว่าเขาซะอีก แล้วจะไปขอให้เขาไม่เอาเรื่องอีกเนี่ย มันก็น่าหนาเกินไปแล้วล่ะ
สรุปต้องเป็นเมย์ เฮ้ย พี่นันนี่ขยันหาเรื่องจริงๆเลยเดี๋ยวก็เรื่องนู้นเรื่องนี้ เดือดร้อนก็ไปหมดแล้วเนี่ย
พ่อก็เบื่อมันเต็มทีแล้ว ความจริงนะ ไม่น่าประกันตัวมันออกมาเลย น่าจะให้มันอยู่ในคุกซะให้เข็ด
ทำไงได้ล่ะคะ เพื่อเซนสุย่าแล้วก็เพื่อพี่จริยา เราก็ต้องอดทนค่ะ
ยังรักเขาอยู่ก็บอกมาเถอะ ไม่รู้จะปากแข็งไปทำไม
เฮ้ย เอ้า
จะไปไหนคะ แผลยังไม่หายดีนะคะอย่าเพิ่งซ่าสิคะกลับไปที่ห้องก่อนไปค่ะไป
ลำพาคุณจะมาขวางผมทำไมฮะเปลี่ยนให้ผมกลับไปเป็นเพรียวเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่อย่ามาสั่งฉันนะยะ ตอนกลางวันนายจะต้องเป็นพิมมาลาอย่ามามั่วนิ่ม ฉันนะอุตส่าห์ใจดีกลัวคนจะแตกตื่นก็เลยให้นายเป็นเพรียวนานขึ้น น้อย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 ทำมาเป็นได้ใจ
ลำเอียงคุณลำเอียงเข้าข้างแวนตลอด คุณกลัวว่าผมรุกหนักๆคุณน้ำจะเปลี่ยนใจมาหาผมใช่ไหมล่ะถึงได้คอยขัดขวางผมตลอดเวลา
สมน้ำหน้ากระหัวเจาะนี่แหละโทษฐานของคนที่กล่าวหาฉัน ไปเข้าห้องไปได้แล้ว ฉันฟรีซนางพยาบาลไว้หมดแล้วเดี๋ยวหานายไม่เจอแล้วจะแตกตื่นกันวุ่นวายกันใหญ่ นี่ แล้วก็จำไว้ด้วยนะสุดสวย จนกว่านายจะออกจากโรงพยาบาลนายจะกลับไปเป็นเพรียวได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในห้องพักผู้ป่วยเท่านั้น บ๊ายบาย พักผ่อนเยอะๆนะ
นางฟ้าใจโหดบ้าอำนาจ โอ้ย
เพียวคะ เป็นยังไงบ้างคะพอเมย์รู้ข่าวคุณเนี่ยก็เป็นห่วงเป็นห่วงเลยรีบชวนคุณแม่มาเยี่ยมคุณทันทีเลย
ขอบพระคุณคุณมานิดามากนะครับ ผมก็แค่เสียเลือดมากไปหน่อยนะครับส่วนอาการอย่างอื่นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อีกเดี๋ยวก็คงกลับบ้านได้แล้วล่ะครับ
ไม่เป็นไรมากก็ดีแล้วนะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าฉันคุยกับคุณนันเขาแล้ว เดี๋ยวเขาจะเป็นคนออกให้เธอเองทั้งหมด
<laughs> มันก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับ เพราะผมถูกเขายิงบาดเจ็บถ้าจะต้องมานั่งออกค่ารักษาเองผมว่ามันก็คงจะเกินไปหน่อยแล้วล่ะครับ ส่วนเรื่องคดีผมคงจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ เพราะคุณนันเขาพยายามฆ่าผม
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะพ่อหนุ่ม ฉันได้ยินมาว่าฟ้างามเขาทาบทามเธอกลับให้ไปทำที่เซนซูย่าไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าจู่ๆเนี่ยเธอไปฟ้องร้องหลานเขาเนี่ยเธอว่ามันจะดีเหรอ
ยังไงเพรียวว่าเคยอยู่เซนซูย่ามาก่อน ถือซะว่าเห็นแก่ภาพพจน์ของบริษัทแล้วกันเนาะ อย่าเอาเรื่องเอาราวให้เป็นคดีความเลย
ผมก็รักเซนซูย่านะครับแต่ผมคงต้องห่วงชีวิตของตัวเองมากกว่าเพราะถ้าผมไม่เอาเรื่องแล้วเนี่ยใครจะรับประกันล่ะครับว่าคุณนันจะไม่ย้อนมาทำร้ายผมอีก แล้วถ้าผมยิ่งต้องกลับไปทำงานที่เซนซูย่าผมก็ยิ่งต้องป้องกันตัวเองเพราะว่าคุณนันเป็นผู้ถือหุ้น จะหาทางกลั่นแกล้งผมยังไงก็ได้ เว้นแต่ว่า คุณนันจะไม่อยู่ที่เซนซูย่าแล้ว ผมถึงจะวางใจได้ครับ
อะไรอ่ะ เรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้ แล้วต่อไปจะไปทำอะไรกินกันเนี่ย
ถ้ามันง่ายขนาดนั้นน่ะ ทำไมคุณไม่ทำซะเองล่ะคะ มาให้ฉันกับลูกทำให้ทำไม
เพราะพี่แท้ๆเลยพี่นัน ก่อแต่ความเดือดร้อน คราวนี้ได้ติดคุกสมใจพี่แน่
นางงามครับ ผมไม่อยากติดคุกอ่ะ ผมเข้าไปอยู่แค่คืนเดียวผมก็จะหลอนตายอยู่แล้วนางงาม ต้องช่วยผมนะครับ
น้าจะมีปัญญาช่วยอะไรได้ เพรียวเขาก็พูดถูกของเขา ถ้าเขาไม่แจ้งความแล้วใครจะมารับประกันได้ว่า นันจะไม่ย้อนกลับไปทำร้ายเขา
ผมไม่ทำหรอกครับนางงามผมไม่ทำจริงๆครับผม สาบานได้เลยครับ ถ้าเขากลัวมากนักเนี่ย ผมจะขายหุ้นแล้วกลับไปอยู่อังกฤษก็ได้ แต่ ผมขอแค่อย่างเดียวครับนางงามอย่ายัดข้อหาหนักขนาดนั้นให้ผมเลย
คุณน้ำ
พี่เพียวเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ดีครับไกลหัวใจเยอะ
คือ แวนเขาอยากจะมาเยี่ยมพี่เพรียวแล้วก็อยากจะมาขอบคุณที่ ช่วยชีวิตเขาไว้อะค่ะ
ขอบคุณพี่เพียวมากเลยนะครับ ไม่ได้พี่เพียวช่วยเอาไว้อะ ผมคงไม่ได้มีโอกาสกลับมาเจอหน้าน้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่พี่ยังเสี่ยงตายช่วยชีวิตน้ำ จนตัวเองเกือบเอาชีวิตไม่รอดอีก บุญคุณครั้งนี้ไม่รู้ว่า ผมกับน้ำจะตอบแทนยังไงได้หมดอะครับ
คุณแวน คิดมากไปหรือเปล่าครับ
อืม ตัวน้ำขอตัวออกไปคุยโทรศัพท์เรื่องงานแป๊บหนึ่งนะคะ
ตามสบายเลยจ้ะน้ำจ้ะ
เดี๋ยวน้ำมาค่ะ
น้ำเขาน่ารักดีนะครับพี่เพียว
ครับ
มีอะไรคะคุณแม่
นี่แกคิดไม่ทันหรือไงยายบี ถ้าเกิดเจ้านันมันขายหุ้นให้ยายน้ำจริงๆเนี่ยนะเท่ากับฝ่ายฟ้างามมีหุ้นอยู่ในมือถึง 40% เลยนะ
จริงด้วย แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะคุณแม่ หรือว่าเราจะไปห้ามพี่นันไม่ให้ขายหุ้นดีคะ
ไม่ทันละ เจ้านันน่ะมันกลัวติดคุกซะจนขี้ขึ้นสมองไปแล้วตอนนี้ ยังไงยังไงอ่ะมันก็ต้องขายหุ้นแน่ นี่ แต่เมย์จะต้องไปห้ามนะไม่ให้ตานันมันกลับอังกฤษ
เขาหมดประโยชน์แล้วเขาอยากจะกลับก็ปล่อยเขากลับไปสิคะแม่
นี่แกจะโง่ทิ้งบ่อเงินบ่อทองเลยแม่ ถ้าเจ้านันมันขายหุ้นตอนนี้นะ คงจะได้เป็นร้อยล้านแน่ๆแล้วเจ้านันน่ะก็แค้นตานูกับยายน้ำอย่างอะไรดี ถ้าเกิดมันจะต้องแตกหักกันจริงๆอะนะ เราก็ยังจะหลอกใช้มันให้เป็นมือเป็นตีนแทนเราได้
จริงด้วยค่ะ คุณแม่ของเมย์เนี่ยสุดยอดจริงๆเลย
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย ผมรักลูกสาวคุณลำพาผมรักลูกสาวคุณผมรักลูกสาวคุณผมรักลูกสาวคุณได้ยินไหมผมรักลูกสาวคุณ
จะแหกปากหาสวรรค์ไว้มาหรือไง พูดเบาๆฉันก็ได้ยินเล่า
เฮ้ย นี่ ผมมองตาคุณน้ำผมก็รู้เลยว่าคุณน้ำยังตัดใจจากผมไม่ได้ ในเมื่อยังรักผมอยู่ทำไมต้องทรมานกันอย่างนี้ด้วย
หลงตัวเองเกินไปหรือเปล่ายะ คิดว่าผู้หญิงทุกคนจะหลงเสน่ห์นายหมดเลยหรือไง
ผมไม่ได้ต้องการผู้หญิงทุกคน ผมต้องการแค่คุณน้ำคนเดียว และผมก็ไม่ยอมให้คุณน้ำกากบาทผมทิ้งแล้วไปเลือกไอ้เจ้าแวนเด็ดขาด
เรื่องที่จะสู้เพื่อเอาชนะใจหนูน้ำเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของนาย ฉันก็คงห้ามอะไรนายไม่ได้ แต่ ฉันขอบอกไว้ก่อน ว่ามันไม่มีทางสำเร็จหรอก
ก็ให้มันรู้ไปสิว่าคนรักกัน ใจตรงกันแทบทุกเรื่องจะไม่ได้เป็นคู่กัน คุณน้ำอ่ะคบกับเจ้าแวนเพราะความเหงาเลยรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบไม่กล้าทิ้งมันก็เท่านั้นเอง แต่คนที่คุณน้ำรัก ก็คือผม ถึงคุณจะเป็นนางฟ้าบ้าอำนาจนะ แต่คุณ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนพรหมลิขิตได้หรอก เอ้า นี่คุณจะหนีไปไหนล่ะ ผมจะบอกให้นะว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนพรหมลิขิตได้หรอก ยังไงคุณน้ำต้องเป็นเนื้อคู่ผมคนเดียวไม่ใช่เจ้าแวน ได้ยินไหมลำพา คุณนูโทรมา
รักนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยนี่คุณ
ที่ได้รักเธอ